Top 10 ประเทศรวยที่สุดในโลก GDP ต่อหัวถูกใช้เป็นตัวชี้วัดสำคัญ สะท้อนมาตรฐานการครองชีพเฉลี่ยของคนในชาติ รายการ Top Rank ในคลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึก 10 ประเทศที่รวยที่สุดในโลกประจำปี 2025 จากการจัดอันดับล่าสุดของ World Atlas มาดูกันว่าพวกเขาใช้กลยุทธ์อะไรในการสร้างความมั่งคั่งระดับชาติที่สูงลิบลิ่วเช่นนี้ อันดับ 10 เดนมาร์ก GDP ต่อหัวอยู่ที่ 88,934 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 2.88 ล้านบาท เดนมาร์กเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสูง โดยมีภาคบริการเป็นหลัก และมีการจ้างงานสูงในกลุ่มผู้หญิง รวมถึงมีสินค้าส่งออกสำคัญคือกังหันลมและยา ซึ่งสะท้อนการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจที่เน้นเทคโนโลยีขั้นสูง และพลังงานหมุนเวียน อีกทั้งรัฐบาลยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนทางการคลัง แม้ไม่ได้ใช้เงินยูโร แต่ยังคงรักษาระบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ไว้ได้ อันดับ 9 สหรัฐอเมริกา GDP ต่อหัวอยู่ที่ 89,105 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 2.89 ล้านบาท สหรัฐอเมริกาเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยนิวยอร์กยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินหลักของโลก ขณะที่ตลาดแรงงานมีความแข็งแกร่ง ด้วยอัตราการว่างงานต่ำที่ 4.1% ทำให้สหรัฐยังคงสถานะเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจในเวทีโลกอย่างมั่นคง อันดับ 8 กานา GDP ต่อหัวอยู่ที่ 94,258 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3 ล้านบาท กานาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็ว เป็นผลมาจากการค้นพบแหล่งน้ำมันสำรองนอกชายฝั่งจำนวนมากเมื่อ 10 ปีก่อน โดยรัฐบาลได้ดำเนินกลยุทธ์ลดบทบาททางเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมดั้งเดิม ผ่านการเปลี่ยนแปลง ผ่านการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ และการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ ทำให้เศรษฐกิจในอนาคตของกายอานาจะขึ้นอยู่กับภาคปิโตรเลียมที่กำลังเติบโตเป็นหลัก นำมาซึ่งความท้าทายด้านการกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในระยะยาว อันดับ 7 บรูไนดารุสซาลาม GDP ต่อหัวอยู่ที่ 95,758 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.1 ล้านบาท บรูไนมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ด้วยการไม่มีหนี้ต่างประเทศ และมีหนี้สาธารณะต่ำมาก ความมั่งคั่งนี้มาจากการพึ่งพาภาคปิโตรเลียม และก๊าซธรรมชาติอย่างมาก ทำให้บรูไนพยายามจะกระจายการลงทุนทางเศรษฐกิจผ่านการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ การพัฒนาภาคเกษตรกรรม และปิโตรเคมี รวมถึงการสร้างแบรนด์บรูไนฮาลาลเพื่อลดความเสี่ยง และรับมือกับความผันผวนของราคาน้ำมันในอนาคต อันดับ 6 สวิตเซอร์แลนด์ GDP ต่อหัวอยู่ที่ 17,581 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.1 ล้านบาท สวิตเซอร์แลนด์มีความมั่งคั่งและมาตรฐานการครองชีพสูง ไม่ได้มาจากแค่ภาคการธนาคารเท่านั้น แต่มีรากฐานมาจากนวัตกรรม อุตสาหกรรม และเสถียรภาพทางการเมือง โดยอุตสาหกรรมหลักของประเทศคือ ยา เครื่องจักร และเคมีภัณฑ์ โดยมีกลยุทธ์สำคัญคือการส่งเสริมการผลิตภายในประเทศมากกว่าการนำเข้าสินค้าราคาถูกจากที่อื่น นอกจากนี้ความเป็นกลางทางการเมืองยังทำให้สวิตเซอร์แลนด์เป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยสำหรับนักลงทุน และดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศจำนวนมากช่วยให้ประเทศรักษาและสะสมความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน อันดับ 5 นอร์เวย์ GDP ต่อหัวอยู่ที่ 107,892 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.4 ล้านบาท ระบบเศรษฐกิจแบบผสมผสานที่พัฒนาสูงของนอร์เวย์ทำให้ประเทศมีมาตรฐานการครองชีพสูง และมีอัตราว่างงานต่ำ โดยหัวใจสำคัญของความมั่งคั่งคือแหล่งน้ำมันสำรองในทะเลเหนือ และการที่รัฐเป็นเจ้าของในพื้นที่ยุทธศาสตร์นี้ รายได้มหาศาลถูกบริหารจัดการอย่างยั่งยืน ผ่านกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนระบบสวัสดิการที่แข็งแกร่งของประเทศ อันดับ 4 กาตาร์ GDP ต่อหัวอยู่ที่ 121,605 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.9 ล้านบาท เศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของกาตาร์มีปัจจัยขับเคลื่อนหลักคือ แหล่งสำรองปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นที่มาของรายได้รัฐบาลกว่า 70% แต่เพื่อสร้างความยั่งยืน รัฐบาลจึงดำเนินยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์แห่งชาติกาตาร์ 2030 ที่กระจายความหลากหลายทางเศรษฐกิจไปสู่ภาคเอกชนและเศรษฐกิจฐานความรู้ โดยมีการลงทุนอย่างหนักในโครงสร้างพื้นฐานและการศึกษา อันดับ 3 ไอร์แลนด์ GDP ต่อหัวอยู่ที่ 134,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.3 ล้านบาท คำว่าเสือเซลติกเป็นชื่อเรียกช่วงเศรษฐกิจอันเฟื่องฟูของไอร์แลนด์ ระหว่างปีคริสตศักราช 1995 ถึง 2007 ซึ่งพลิกโฉมไอร์แลนด์จากประเทศที่ยากจนให้กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป โดยความสำเร็จนี้ขับเคลื่อนด้วยปัจจัยสำคัญได้แก่ ภาษีนิติบุคคลที่ต่ำ และการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากบริษัทใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งมองไอร์แลนด์เป็นประเทศสู่ตลาดสหภาพยุโรป นอกจากนี้ รัฐบาลยังคงลงทุนในการศึกษาเพื่อสร้างแรงงานที่มีทักษะและพูดภาษาอังกฤษได้ ส่งผลให้เศรษฐกิจมีความหลากหลายในภาคส่วนสำคัญ เมื่อรวมกับการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ก็ทำให้ไอร์แลนด์บรรลุความสำเร็จทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ อันดับ 2 ลักเซมเบิร์ก GDP ต่อหัวอยู่ที่ 152,910 15 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.9 ล้านบาท ลักเซมเบิร์กได้เปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่จากการพึ่งพาเหล็กกล้าไปสู่การขับเคลื่อนด้วยภาคการธนาคาร การเงินที่แข็งแกร่ง และความมั่นคงทางการเมือง และแรงงานที่มีทักษะ แม้จะเคยมีประเด็นเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษี แต่ก็ได้มีการปฏิรูปเพื่อควบคุมแล้ว นอกจากนี้เศรษฐกิจยังได้รับการสนับสนุนจากภาคโทรคมนาคม และการท่องเที่ยว ที่น่าสนใจคือลักเซมเบิร์กกำลังลงทุนในอนาคตด้วยการสร้างกรอบกฎหมายเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรม การสกัดทรัพยากรอวกาศที่กำลังเติบโต อันดับ 1 สิงคโปร์ GDP ต่อหัวอยู่ที่ 156,755 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5 ล้านบาท จากประเทศรายได้ต่ำ สิงคโปร์ได้เปลี่ยนผ่านมาสู่ประเทศรายได้สูงด้วยอัตราการเติบโตของ GDP เฉลี่ยประมาณ 7% ต่อปี โดยเศรษฐกิจของสิงคโปร์อาศัยการขยายตัวของทั้งภาคอุตสาหกรรม การผลิต และภาคบริการ นอกจากนี้รัฐบาลยังมุ่งเน้นการพัฒนาทุนมนุษย์ ผ่านโครงการพัฒนาทักษะแรงงานอย่างต่อเนื่อง และมุ่งมั่นสู่ความยั่งยืน ผ่านแผนสิงคโปร์ Green Plan 2030 ทั้งหมดนี้ผลักดันให้สิงคโปร์เป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลกนั่นเอง สำหรับประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 75 มี GDP ต่อหัวอยู่ที่ 26,322.86 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 850,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ Top 10 ประเทศรวยที่สุดในโลกที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiem Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ